สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาสอนวิธีการป้องกันโรค AIDS นะครับ แต่ก่อนที่เราจะรู้เกี่ยวกับการป้องกัน เราก็ต้องรู้ก่อนนะครับว่าโรค AIDS คืออะไรครับ AIDS หรือภาวะภูมิคุ้มกันบกพร่อง คือระยะสุดท้ายของการติดเชื้อ HIV ทำให้เซลล์เม็ดเลือดขาวถูกทำลาย ส่งผลให้ภูมิคุ้มกันในร่างกายนะครับลดต่ำลง ร่างกายอ่อนแอ และนำไปสู่การเกิดโรคแทรกซ้อน หรือโรคติดเชื้อฉวยโอกาส จนยากที่จะรักษาโรคต่างๆได้ ระยะของการติดเชื้อนะครับ จะแบ่งออกเป็น 3 ระยะ 1. ระยะตั้งต้น อาการออกน้อย คล้ายไข้หวัดใหญ่ ไข้ต่ำ ปวดกล้ามเนื้อ ถ่ายเหลว ทีเซลล์ตาย ไวรัสแพร่กระจาย ระยะที่ 2 นะครับ คือระยะเรื้อรัง มีเชื้อราที่ลิ้น อาจเกิดวัณโรคเริมงูสวัด HIV อยู่ในต่อมน้ำเหลือง ม้าม ปริมาณ CD4 เริ่มลดลง มีระยะเวลา 7-10 ปี ระยะสุดท้าย ระยะเป็น AIDS มีประมาณ CD4 ต่ำกว่า 200 เชื้อลามไปยังอวัยวะต่างๆ การติดต่อนะครับ สามารถติดต่อได้ 3 ช่องทาง คือ เลือด น้ำเหลือง การมีเพศสัมพันธ์หากเราไม่ได้ป้องกันนะครับ แล้วก็ 3 จากแม่สู่ลูกขณะที่แม่คลอดลูกออกมานะครับ หรือว่าให้นมบุตร ช่องทางที่จะไม่ติดเชื้อนะครับ คือ 1. การใช้อากาศหายใจร่วมกัน การรับประทานอาหารใช้ถ้วยชามร่วมกัน การสัมผัสหรือจับมือกัน จูบกัน ยกเว้นปากมีแผลทั้งสองฝ่ายนะครับ การสัมผัสเหงื่อหรือน้ำตา การว่ายน้ำในสระเดียวกัน การดื่มน้ำแก้วเดียวกัน การถูกแมลงหรือยุงกัด การใช้ห้องน้ำร่วมกันครับ วิธีนะครับที่จะป้องกันการติดเชื้อได้ สวมถุงยางอนามัยทุกครั้งเมื่อมีเพศสัมพันธ์ ไม่ใช้เข็มฉีดยาหรือกระบอกฉีดยาร่วมกันกับผู้อื่น หลีกเลี่ยงการซัก ไม่ควรเปลี่ยนคู่นอนบ่อย หลีกเลี่ยงพฤติกรรมเสี่ยงทางเพศ ตรวจเลือดหรือตรวจสุขภาพประจำปี พบแพทย์เพื่อรับยาต้านไวรัส HIV ทันทีที่สงสัยว่าอาจสัมผัสกับเชื้อ HIV หรือก่อนการสัมผัสเชื้อ HIV แม่ที่มีเชื้อต้องกินยา ACT ในการลดการติดเชื้อ ยาที่ผู้เสี่ยงติดเชื้อควรกินนะครับ มีอยู่ 2 ชนิด ชนิดแรกก็คือ PrEP PrEP นะครับ ยาป้องกันการติดเชื้อ HIV เหมาะสำหรับผู้ที่มีความเสี่ยงติดเชื้อสูง ป้องกันได้เกือบ 100% นะครับ ได้ยาเมื่อไม่มีเพศสัมพันธ์ 2 อาทิตย์ กินวันละ 1 เม็ด ถ้าหยุดกินต้องตรวจเลือดนะครับ และยาชนิดที่ 2 คือ PEP PEP นะครับ ยาป้องกันการติดเชื้อแบบฉุกเฉินนะครับ รับยาเร็วที่สุดกินภายใน 72 ชั่วโมงต่อเนื่อง 28 วัน ป้องกันได้ 80% กินไวมีประสิทธิภาพมากนะครับ แพทย์ตรวจเชื้อ HIV ไวรัสตับอักเสบ B การทำงานตับไต ครบ 28 วัน ตรวจเลือดซ้ำนะครับ เมื่อรู้ตัวว่าติดเชื้อนะครับ ควรบอกบุคคลที่เราใกล้ชิด ทำใจให้สบาย ไม่วิตกกังวล กินสารอาหารให้ครบ 5 หมู่ ออกกำลังกาย งดบริจาคเลือด เมื่อมีเพศสัมพันธ์ ใช้ถุงยางอนามัยทุกครั้ง สำหรับวันนี้ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ขอบคุณครับ